สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ก็มาเจอกันลุงวันอีกวันหนึ่งนี่ลุงวันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ก็คือบ้านที่อยู่เนี่ยมันเป็น บ้านที่ติดมุ้งลวด แต่ไม่ได้เป็นมุ้งลวดแบบที่เป็นอลูมิเนียมหรือมุ้งลวดแบบเดิม มันเป็นมุ้งจีบ มุ้งจีบก็คือ มุ้งที่เขาเป็นสำเร็จแต่เป็นพับๆเป็นจีบๆอ่ะเดี๋ยวลุงวันจะให้ดู มุ้งจีบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเวลาพอเลื่อนปิด เปิดเนี่ยมันก็จะเลื่อนมันก็จะสะดวกกว่าแบบเดิมนะ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าไอ้ตัวด้ายเนี่ยมันจะขาดใช้ไปใช้ไปเนี่ยมาใช้สัก 2-3 ปีมันก็จะขาดพอขาดแล้วตอนนี้โอ้โหยุ่งเลยนะลุงวันก็เลยไป จ้างช่างมาเปลี่ยนใหม่ แต่ว่า กรรมวิธีจ้างช่างเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ด้ายร้อยนะ แต่มันหมายถึงว่าร้อยขึ้นข้างบน แล้วก็ลงข้างล่าง ไปอย่างเงี้ยแล้วปัญหามันเยอะแล้วก็มันเป็นของใหม่ ตอนนั้นลุงวันก็ไม่รู้หรอก ลูกเขาติดให้เขาก็เอามาจากเชียงรายก็โทรให้เขามาติดทั้งบ้านเลย ประตูหน้าต่างอย่างแบบนี้ ครัวเอ่ยห้องนอนลุงวันไม่ได้มีนะเพราะว่าไม่ได้เปิด หน้าต่างลมเข้าเวลานอนก็ปิด หน้าต่าง ทีนี้ปัญหาที่ลุงวันเจอก็คือ เวลาตามช่างเนี่ยช่างที่เนี่ยช่างท้องถิ่นเนี่ยไม่มี แต่พอมาตอนหลังเนี่ยมันก็เริ่มมีแล้ว เพราะว่าบางทีมันก็เชือกขาดบางทีมันก็สลิงขาดอะไรเงี้ยนะมันจะมีสลิงร้อยบนล่างอีกโอ้ยซับซ้อน ถามว่าราคาแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันหายาก ลุงวันก็เลยไป search หาใน Facebook ปรากฏว่าที่น่านเนี่ยมีอยู่เจ้าหนึ่งนะแต่ว่าเจ้าเนี้ยลุงวันมารู้ที่หลังว่าเขาก็ไปเรียนกับบริษัทที่ลุงวันจ้างมานี่แหละ แล้วเขาก็ทำเองมาทำแล้วก็แล้วเราก็ยังว่านั่นแหละบางทีเนี่ยถ้างานเล็กๆงานซ่อมแซมเขาก็ไม่อยากทำนะลุงวันก็รอ รออยู่งั้นจนกระทั่งมันพังมันโอ้โหปิดเปิดยากเพราะว่าจะมีรางมีลูกกระล้อมีอะไรอะมีตัวประกับทองเหลืองอะไรไม่รู้โอ้โหลุงวันพอเลื่อนๆไปมาเนี่ยบางทีลูกกระล้อมก็หลุดลงมาบางที อุปกรณ์ที่เชื่อมก็หลุดลงมามันก็ทำให้เลื่อนยากบางทีมันก็ติดบางทีก็อะไรเงี้ยและด้ายมันก็ ขาดลุงลังเข้าไปยัดในลูกล้อโอ้จนกระทั่งลุงวัน ไป search ใน Facebook นะที่ เจ้าที่ทำโอ้โหมันก็มีบริษัทมากมาย ที่รับทำมุ้งจีบแต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะทำใหม่ทั้งหลังเพราะสะดวกแต่ถ้าซ่อมแซมก็ มันก็นั่นแหละยังว่า ลุงวันมีอยู่เจ้าหนึ่งมุ้งจีบไทยอิมแพค ก็ไลน์คุยกันเขาลุงวันบริษัทนี้เขาขายอุปกรณ์ด้วยนะเขาเป็นบริษัทที่ขายอุปกรณ์ มีโรงงานโอ้ยแล้วก็คุยกันไลน์นะโทรศัพท์คุยกันเขาก็บอกว่าทำได้แล้วลุงวันก็ถามว่าเอามาทำเองได้ไหมเขาบอกก็ได้ พอลุงวันซักไปซักมาก็ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีเครื่องมือเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องอาศัยความชำนาญด้วยอ้าวลุงวันก็เลยหมดหวังช่างที่บริษัทเนี้ยเขาจะรับติดตั้งทั่วภาคเหนือเลย เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่พะเยาอะไรอย่างเงี้ย ลุงวันก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามาติดที่เมืองน่านเนี่ยจังหวัดน่านเนี่ยให้โทรมา ปรากฏว่าเขามาติดที่สันติสุขติดที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟเนี่ยเขามีรีสอร์ทด้วยชื่อ 29 Station ซึ่งลุงวันก็รู้จักเขาเขาก็มาติดตั้งให้ในราคาตกลงกัน 1,800 บาทโอ้โหก็โอเคละ มันก็เป็น2บาน ปรากฏว่าโอ้โหนี่กลับมามันนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดใหม่เนี่ยบางทีเราก็ต้องใจเย็นๆนะ บางทีบางครั้งเนี่ยเราไปใจร้อนมันก็นั่นแหละมันได้ของมันดีมั่งไม่ดีมั่งเพราะเจ้าที่ลุงวันมานี่ลุงวันฟังสำเนียงฟังเสียงเขาแล้วเขาก็คงไม่อยากได้เขาอยากได้ติดตั้งใหม่ เพราะติดตั้งใหม่มันน่าจะง่ายกว่า <laughs> แล้วก็ซ่อมแซมมันต้องรื้อออกมาทั้งแผงเลยนะลุงวันก็เลยถ่ายคลิปมาให้น้องๆดูวิธีที่จะจ้างมาอย่างเงี้ย ส่วนรายละเอียดนี่ ก็น้องๆก็ลองไป search ดูว่า ซ่อมแซมมุ้งจีบหรือติดตั้งมุ้งจีบอะไรเงี้ยในภาคเหนือภาคกลางมันมีหมดนะกรุงเทพก็มีนะ ยิ่งนี่เดี๋ยวนี้กรุงเทพเยอะใช่ไหมนะลุงวันก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูกัน นะครับอ่ะลองไปดูกันว่าพอเข้ามาแล้วเขาทำอะไรบ้าง
น่าจะชื่อว่าช่างโอภาสนะครับรู้จักกันอยู่
อ๋อ น่าจะใช่นะ
เห็นมีโพสต์ใน Facebook
เห็นโพสต์ใน Facebook อะนะ
เพราะเมื่อก่อนช่างโอภาสเขาก็ไปเรียนกับที่นู่นเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อก็เลยมาเปิดที่ปัว
ครับใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่าช่างโอช่างโอนะ
ครับ ช่างโอภาส
อ๋อ สักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยช่างก็โทรมาว่ามาถึงแล้วเพราะช่วงเนี้ยเขาทำที่สันติสุขเสร็จแล้วก็เป็นรีสอร์ทนั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วเขาก็แวะมาดูว่าลุงวัน ก็ตกลงราคากันเรียบร้อย นะเขาคิดราคา 1,800 บาทนะก็ราคาลุงวันก็ไม่ได้ลังเลอะไรลุงวันก็ตัดสินใจตกลงว่าให้ทำเลยเพราะว่าไอ้ตรงโดยเฉพาะบานขวามือเนี่ย นะเชือกอะไรมันหลุดหมดแล้วแล้วมันขาดลุ่งลิ่งลุงวันก็ตัดออกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็หลุดลงมาใช่ไหม แต่ว่าเขามานี่เขาทำรวดเร็วมากนะเขา แกะเฟรมต้องแกะออกทั้งบานเลยก็คือทั้งเฟรมเลยทั้งสองข้างใช่ไหมลุงวันก็คิดว่า งานง่ายๆพอมาดูแล้วโอ้โหไม่ง่ายมากเพราะว่างานละเอียดแต่มันต้องร้อยเชือกอะไรต่างๆเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนลูกล้อเปลี่ยน ทองเหลืองอะไรไม่รู้ลูกกลิ้งทองเหลืองอะไรในนั้นนะเพราะงั้น บางทีการที่เราจะเสียเงิน จะถูกหรือแพงเนี่ยบางทีต้องดูค่าแรงก็ด้วยนะเรามองดูโอ้ยง่ายๆนะลุงวันว่าไม่ง่ายหรอกเพราะมันต้องใช้ทักษะ ก็คือการฝึกฝนประสบการณ์อะไรต่างๆดูถึงแม้เขาจะบอกเราวิธีแกะถ้าเราจะให้ทำเองลุงวันก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่า ดูแล้วมันงานมันต้องใช้ทักษะแล้วก็ ต้องใช้คนช่วยด้วยเนี่ยและลุงวันคนเดียวกับแม่บ้านเนี่ยโอกาสที่จะทำเนี่ยน้อยมากเพราะงั้นลุงวันคิดถูกแล้วที่จ้างเขามาแบบนี้เพราะว่าบางครั้งนี่เราต้องให้ค่า ฝีมือค่าแรงค่าประสบการณ์เขานะ 1,800 บาทเขาก็เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรต่างๆที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นลูกล้อล้อเลื่อนอะไรต่างๆเชือกอะไรเงี้ย ค่าอุปกรณ์เนี่ยลุงวันคิดว่าไม่เท่าไหร่นะ แต่ลุงวันเคารพ ค่า ฝีมือเขาค่าแรงเขาเนี่ย ดูลักษณะการทำเนี่ยเขาไอ้แกะเนี่ยลุงวันก็ทำได้นะแต่ว่าการที่จะมาร้อยเชือกมาร้อยอะไรเนี่ยมันต้องใช้ ทักษะกับประสบการณ์เท่านั้นอย่างลุงวันมาเรียนรู้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ช่างเขาบอกว่าถ้าแกะเสร็จแล้วเริ่มถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คือต้องยกทั้งอันแล้วก็ส่งไปที่บริษัทเขาบริษัทเขาก็จะร้อยเชือกมาให้เราเสร็จแล้วเราก็ทำเองได้โอ้โหลุงวันว่ามันยุ่งยากฝ่าให้เขามานะ บางครั้งการที่เราจ้าง คนมาทำงานเนี่ยถ้าฝีมือดีเนี่ยนะ แล้วก็ฝีมืองานเรียบร้อยเนี่ยลุงวันว่าไม่แพงนะอันนี้เราตกลงกันราคา1,800 บาทลุงวันว่าก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่ามันต้องใช้ฝีมืออะ ใช่ไหม อันนี้ก็อย่างที่ลุงวันบอกกันแหละลุงวันดูเขาทำแล้วก็ขนาด3คนนี้เขายังทำผิดทำถูกบางครั้งมันก็มีบ้างบางทีเอาเชือกร้อยไม่เท่ากันเอาบางทีเชือกพันกัน จำนวนเส้นของเชือกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั่วๆไป แล้วก็ ไอ้นี่ ลูกเขามาติดแต่ไม่รู้เขาติดต่อยังไงก็น่าจะเชียงรายเนี่ยมาจาก
น่าจะเจ้าเสื้อสีฟ้าครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับน่าจะสีฟ้าฟ้า
อ๋ออ๋อ
เวลาเขาทำนี่ลุงวันก็ว่าเขาทำงานด้วย ความสุขนะ ก็คือนั่งไปใจเย็นมากเพราะงานพวกนี้มันจะใจร้อนไม่ได้มันจะโอ้โหไปรีบกลับบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ได้มันต้องนั่งไปแล้วก็ทำไปคุยไปนะลุงวันก็คุยกับเขาไปนั่นแหละ นะบางครั้งนี่ การได้คุยกับช่างคนอื่นนะแล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ในงานทักษะอาชีพนะ แต่มันหมายถึงว่าทักษะ อาชีพการมีชีวิตอยู่การดำรงอยู่การทำงานที่รักของตัวเองนะลุงวันว่ามันสำคัญมากกว่าที่ การจะหาเงินไปวันๆนะ อันนี้ลุงวันก็นั่งเขาดูจนกระทั่งเสร็จนั่นแหละ ลุงวันชอบคุยกับคนต่างอาชีพนะ เพราะมันได้เห็นชีวิตอีกมุมหนึ่งของพวกเขาแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ลุงวันไม่เคยเห็นได้เห็นสิ่งที่ลุงวันไม่เคยพบ การดำรงชีวิตเนี่ยมันมีศิลปะของมัน ทุกอาชีพก็จะมีศิลปะในตัวของเขาเอง
โอ้โห จากที่เละๆมา ลุงวันก็ได้มุ้งจีบใหม่ นี่ โอ้โหดู แหลมมาก ก็ทำให้ใหม่โอ้โหดู นี่ สองข้างเลย เห็นไหม นี่ เห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงวันต้องทำความสะอาดหน่อย นี่เห็นไหม โอ้โหแหลมจริงตรงนี้ต้อง ทำความสะอาดข้างล่างหน่อย โอเค ไม่เสียดายตังค์ ไม่เสียดายตังค์1,800โอ้โหเห็นไหม โอ้โห
วันนี้ลุงวันไปก่อนนะ ขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทำงานกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเอาหน้าฝนก็ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ